รักใครคนไหนก็เชียร์เลยนะคะ นี่ไง อาค่ะ หล่อมากเลย อ่านะคะ สามีแห่งชาติแล้วนะคะ อ่า ดูไว้นะคะ เออ เฮ้ยคนนี้ได้คนนี้ได้ ยิ้มหน่อยค่ะ น่ารักมากเลย นี่ไง อ่า นี่ไง อ่า อุ้ยตายแล้ว ผู้ชายอยู่ตรงหน้าเขินนะ ผู้ชายอยู่ตรงหน้านะคะ ทุกคนค่ะ อุ้ยคนนี้อะเราเพิ่งเห็นเขา เขาแบ่งฝั่งอ่ะเราอยู่ใกล้ผู้ชายนะคะ แล้วควรถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยได้ไหมคะ จะทำภาพปก ถ่ายรวมๆเลยค่ะ อ่ะทุกคนค่ะ ใครเชียร์เบอร์ไหนก็ดูเอานะคะ อุ้ยคนนี้ได้มากเลยอ่ะดูสิ อ่าเชียร์เลยค่ะ อ่าอ่าถ่ายภาพปก ถ่ายภาพปกลงหน่อยเดี๋ยวภาพปก YouTube จะแบนเราไหมเนี่ย เฮ้ยคนนี้ได้อ่ะ มองกล้องแล้วหน่อย เอ้ยเห็นไหม อ่าเชียร์ทุกคนนะคะ อะไรล่ะ <laughs> อุ้ยเจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มหล่อทั้ง
หนุ่มหล่อทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ The Man Thailand นะคะ เราชอบคนนี้อ่ะ ดูดีเห็นไหม อ่า อ่าเขาพูดภาษาอังกฤษนะ อ่า ดูไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ อ่าดูเลยค่ะ อ่า ไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้ว โอ้ยคนนี้อ่ะ อ่า ฝากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มๆด้วยนะคะ นี่ไงคนนี้ไงคนนี้ไงมาแล้วไง คุณน้องดัดฟันอุ้ย น่ารักอ่ะน่ารัก เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับพวกเขากันนะคะ นี่ไง อ่า ทุกคนค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับพวกเขากันนะคะ นี่อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักเฮ้ย เราชื่อโบ <laughs> นี่อ่ะ นี่นะคะ อ่า นี่ค่ะ เราปิดไลฟ์แบบสวยๆนะคะ ตัวไหนค่ะ
ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ The Man นครนายกครับ ชื่อโอ๊ตนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้โอ๊ตด้วยนะครับ The Man นครนายกครับ
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะในรอบ
วันนี้ ตื่นเต้นมากครับพี่ก็วันนี้ฟิตหุ่นมาครับเพิ่งมาจริงจังในการฟิตหุ่นก็เวทีนี้เลยครับ เหมือนกับ
อ่าฝากให้ทุกคนเชียร์หน่อยค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้โอ๊ตด้วยนะครับ The Man นครนายกครับโอ๊ตครับ
ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อาร์มสิทธิพัฒน์มารยาท The Man Thailand อำนาจเจริญครับ
เมื่อกี้กรีดดังมากเลยอ่ะแป๊บนึงหันหาแสงแต่มันย้อนแสงอ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะรอบเมื่อสักครู่นี้
วันนี้รู้สึกสนุกมากครับ แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้เดินแบบบนสระว่ายน้ำครับ
มันเดินยากไหมคะ
อ่าไม่ยากนะครับ ถ้าเราตั้งใจ
นี่ไงอ่ะฝากทุกคนเชียร์เราหน่อยเร็ว
ครับก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับอาร์มนะครับ The Man Thailand อำนาจเจริญด้วยนะครับ
โอเคค่ะสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ อันนี้จากจังหวัดอะไรนะคะ แนะนำตัวหน่อย
อ่า
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อปณทัศน์ช่วยชุนุนะครับอ่าตัวแทนจังหวัดอ่าจังหวัดระนองครับ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ คิดว่าตัวเองทำดีไหม
อ๋อ ก็ทำดีครับอ่าแล้วก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับใช่ครับ
ครั้งแรกเลย นี่รู้สึกว่าอายุยังน้อยอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอายุสิบแปดปีครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจมาประกวดเวทีนี้คะ
เอ่อด้วยความที่ผมชอบทางนี้ครับมันเลยทำให้ผมว่าเฮ้ยเวทีเนี้ยมันสามารถทำให้ผมเนี่ยแบบมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้ครับ
เออนะ
แล้วก็ทำให้ผมกล้าที่จะทำมัน
อ่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้เชียร์เราหน่อยค่ะ
อ่าฝากเชียร์ด้วยครับตัวแทน The Man จังหวัดระนองครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่เราจะแอบเจอหนุ่มหล่อคนหนึ่งสวัสดีค่ะ ทักทายหน่อยได้ไหมคะอุ้ยดูหุ่นดิ อ่ะ เดี๋ยวถือให้ก็ได้
อ๋อขอบคุณมากครับ
ชื่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ The Man พระนครศรีอยุธยาชื่อคีครับผม
เมื่อสักครู่นี้ทำดีที่สุดหรือยังคะ
เออเป็นครั้งแรกครับที่ได้เดินอะไรแบบนี้เพราะงั้นคิดว่ายังดีได้กว่านี้ครับในอนาคตนะ
อ่ะ ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์เราหน่อยค่ะ
ก็เอ่อฝากทุกคนนะครับร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวด The Man Thailand สองพันยี่สิบสอง กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ อ่านี่ไงเลยแบบจึงๆอ่ะแนะนำตัวทีละคนัหน่อยค่ะ
คร บ สวัสดีครับท็อปธนากรเคนชัยวงศ์ผู้เข้าประกวด The Man Thailand ตัวแทนจังหวัดสุรินทร์ครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างคะรอบเมื่อสักครู่นี้
เมื่อสักครู่นี้ก็เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่าพยายามทำให้เต็มที่สำหรับหน้าที่ที่ได้รับมานะครับผม
อ่ะฝากให้ทุกคนเชียร์เราหน่อยแล้วกันค่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อนๆด้วยนะครับผมตัวแทนจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เพื่อนๆอีกทั้งหมดหลายๆคนที่มาทำหน้าที่ในวันนี้แล้วก็ขอให้รอบต่อๆไปพวกเราก็จะทำเต็มที่ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
นี่นี่ไงอ่ะมาเจออีกสองหนุ่มดีกว่าอ่ะคนนี้ก่อนสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสสวัสดีครับอาร์มนายกิติศักดิ์วัตถุตัวตัวตัวแทนจังหวัดหนองคายครับ
เอออามดูตื่นเต้นเนาะเออ
ครับ
ยังไม่หายตื่นเต้นเหรอคะ
ใช่ครับ
อ่ะเป็นยังไงคะวันนี้
เป็นเวทีแรกของผมก็ตื่นเต้น
เอาจริงเหรอ
ตื่นเต้นนิดนึงครับจุด
ยังเก่งๆอยู่อ่ะฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจเชียร์เราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมครับตัวแทนเดอะแมนจังหวัดหนองคายนะครับ
ค่ะ อ่านี่หนึ่งหูยหนุ่มนาตีสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทภาสกรทับทองนะครับผม The Man จังหวัดอ่างทองนะครับผม
เออ มีคำถามทำไมวันนี้ไม่ถอดเสื้อคะ
ก็ ครับก็พอดียังไม่ค่อยได้มั่นใจในในหุ่นของตัวเองเท่าไหร่ครับผมก็ยังใส่เสื้ออยู่แต่ว่าพอหมดจากในงานของวันนี้ไปแล้วก็จะกลับไป
อ๋อ พี่ทุน
ฟิตหุ่นให้ดีที่สุดครับทำให้เต็มที่ครับสำหรับรอบต่อๆไปครับ
แล้ววันนี้ตื่นเต้นไหมนี่เวทีแรกเหรอคะเนี่ย
ครับผม <laughs> ตื่นเต้น
ใครส่งเข้าประกวดคะ
อ่าคุณคุณป้าครับผม
อ๋อ คุณป้าส่งเข้าประกวดเองอ่ะ
ใช่ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเชียร์เราหน่อยแล้วกันค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากติดอ่าฝากติดตามและคอยให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม The Man อ่างทองครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ไงอ่ะได้ไหมคะทั้งคู่เลยนะคะสุราษฎร์เราจะคนนี้สุราษฎร์
ได้ครับพี่
อ่าแนะนำตัวทีละคนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อฟองนะครับนายถากูลประยูนโตครับผมมาจากตัวแทนสุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์นะคะ วันนี้
ใช่ครับ
รู้สึกเก่งๆอยู่นะคะ
ก็นิดนึงครับนิดนึงครับ เพราะว่าเจอคนเยอะๆแล้วก็ผู้เข้าแข่งขัน
เวทีแรกเหรอคะ
เอ่อครับผมเวทีแรกในรอบหลายปีครับ
อ๋ออ่ะฝากให้ทุกคนเชียร์เราหน่อยค่ะ
ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เออ อ่ะโอเคนี่หนึ่งหนุ่มและหนึ่งหนุ่ม
ครับผมตัวแทนจังหวัดสุพรรณนะครับผม
แนะนำตัวหน่อยนะคะ ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อโบกัสครับโบกัสครับนิธิเทียมทวินครับน้องโบกัส
น้องโบกัสนะคะ
ครับฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
เออวันนี้เป็นไงบ้างรอบเมื่อสักครู่นี้
วันนี้ก็สนุกครับวันนี้สนุกครับผมเป็นเวทีแรกนะครับเวทีแรกที่ประกวดครับผม
เอาจริงเหรอ อ่ะ ไปเชียร์นางกันนะคะ
ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับผมสุพรรณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เวทีประกวดหนุ่มหล่อ The Man Thailand ค่ะนะคะ นี่ตอนนี้จังหวัดอะไรนะคะ ชุมพร นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปสัมภาษณ์อะไรหน่อยนะคะนี่ไง วันนี้เราก็มีผู้สื่อข่าวมากันเต็มเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ไง เราอยู่กันที่ริมทะเลที่ไหนนะ ชะอำค่ะ นี่อ่ะดูเลยค่ะ น้องคนนี้คือชุมพรนะคะ อ่ะชุมพร เออ มันไม่ค่อยยิ้มเลยว่าทำไม
The Man Thailand เชียงราย
อ่า นี่เชียงรายมาแล้วค่ะ เชียงราย อุ้ยเชียงรายคือได้มาก ยั่วมากบดมากดูดิเห็นไหม เชียงราย อ่ะ อ่ามันเดินบนน้ำมันเนาะ เดี๋ยวก็ต้องดูนะ อ่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะคะเอาคนนี้หรอกเชียงรายพูดผิด อ่า เมื่อกี้ไม่ใช่เชียงรายเหรอ อันนี้จังหวัดอะไรอ่ะ คนนี้เชียงรายหรือเปล่า นี่ อุ้ยคุณคะมองกล้องได้ค่ะ
The Man Thailand เชียงใหม่
จิกจิกยั่วยั่ว อ่าเชียงใหม่ อุ้ยเชียงใหม่งานดีมาก อุ้ยให้สิบสิบสิบเลย นี่ไง ผิว ผิวเนี่ยให้สิบนะ อ่า คุณการเนื้ออยู่คุณเกมเลยนะคะ อ๋อ อุ้ยมองจิกกล้องหน่อยเร็ว เออ นี่ไง อ่า อันนี้คือเชียงราย ไม่เชียงใหม่แล้วนี่เห็นไหม
นู่นเชียงใหม่อยู่นู่น
นี่คือเชียงใหม่
The Man Thailand ตรัง
ตรังอ่ะมาดูจ้าดูใกล้ๆเลยนะ ดูตรังนะคะทุกคนค่ะ กองเชียร์เยอะมากเห็นไหมกองเชียร์เยอะจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะพากเราก็จะไม่ตัดต่อแล้วค่ะ เราก็จะลงอย่างนี้เลย เชียงราย สวัสดีค่ะ น้องเขาต้องเดินไม่มีสมาธิ อันนี้เชียงใหม่ อันนี้เชียงใหม่นะคะ หุ่นสิบ ผิวสิบเนี่ย เออ โยโย่บดบดเออ อ่ะ แล้วก็นี่ อันนี้จังหวัดอะไรอ่ะ ลืมแล้วว่า
The Man Thailand
อะไรนะ
ตราด
อันนี้ตราด อ่าโอ้ยกองเชียร์เยอะเห็นไหม นี่ตราดนะคะ ตราดแบบบทมากเชียงใหม่คะเชียงใหม่ เอ้ย เล่นกล้องเราด้วย อะไรนะ อันนี้อันนี้มาโยหรือเปล่าไม่ใช่ไปแซวนี่ระหว่างที่เราถ่ายคลิปไป อันนี้ สวัสดีค่ะนี่ไง อ่า อ่าอ่ะ บางทีจังหวัดอะไรเราก็ลืมนะทุกคนช่วยเราจำด้วยนะ
นครนายก
นครนายกเออหุยสับสับสับ สิบสิบสิบเออนี่ไง นี่เห็นไหม อะไรนะ อะไรนะ เออนี่ไงเห็นไหม อันนี้จังหวัดตราดนะคะ จิกกล้องหน่อยจิกกล้องหน่อยอู้ เห็นไหม
The Man Thailand นครปฐม
นครปฐมนะคะทุกคนค่ะ รักใครเชียร์ใครนะคะก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดด้วยนะคะ นี่ไงเห็นไหม นี่นี่คนนี้เมื่อกี้ไงเสียงกรี๊ดดังเลยโอ้โห อ่ะเสียงกรี๊ดดังมากๆจังหวัดอะไรไม่รู้ นี่อุ้ยน่ารักจังเลย
The Man Thailand นครพนม
นครพนมมาแล้วค่ะ อุ้ยนครพนมสิบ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 เต็มร้อยเออร้อยเต็มสิบ นครพนมหล่อจังเลยทุกคน มาแล้วคนนี้ต้องมงค่ะนครพนมเนี่ย ดูจากรอบชุดว่ายน้ำก่อน นี่เห็นไหม อ่ะ นี่สวัสดีค่ะ เออนี่มังกรเมดค่ะเอ้ย อุ้ยนครพนมอ่ะ ทุกคนนครพนมอ่ะ อันนี้นครราชสีมานะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเรารอดูทุกคนค่ะเดี๋ยวเรารอนครพนมก่อน เอ้าคุณกายค่ะอันนี้หล่นแล้วช่างมันเดี๋ยวค่อยเก็บ อุ้ยนครพนมมาแล้ว นครพนมค่ะโอ้โห หุ่นสิบหน้าสิบผิวสิบ นครพนมมาแล้วนะ
นครศรีธรรมราช
นครพนม อุ้ย ดี อุ้ยนครศรีธรรมราชคือดีมากยังเด็กอยู่เลยนครศรีธรรมราชอ่ะ นี่ไงอะ บอกได้เลยว่ารอบนี้จะเป็นรอบน้ำจิ้มนะคะสำหรับเวที The Man Thailand นะคะเป็นการประกวดหนุ่มหล่อ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด อันนี้จังหวัดอะไรแล้วว่าภาคใต้อ่ะลืมแล้ว ทุกคนก็ไปจำกันเอาเองแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
The Man Thailand นนทบุรี
นี่เราแซวเขาทุกคนค่ะแล้วเขาจะมีสมาธิไหมเนี่ย อันนี้นนทบุรีนะคะ คนไหนถ้าเราถ่ายน้อยๆเราไม่สนใจนะคะทุกคน เออเราสนใจคนไหนเราจะถ่ายคนนั้นละค่ะ หุย นี่อันนี้จังหวัดอะไรนะคะ ไหนไหนคะ หุยสวัสดีค่ะ เอาเขาไม่หันมองเรา อันนี้จังหวัดอะไรแล้วลืมแล้วอ่ะ นี่เห็นไหม อากาศร้อน
The Man Thailand น่าน
น่านน่านมาแล้วค่ะอุ้ยหล่อว่ะ นี่ไง เวทีนี้หล่อทุกคนนะคะเออนี่ไงดูท่าโพสดูท่าโพสด้วย ดูท่าโพสเห็นไหม อ่ะถ่ายเขาหน่อยละกัน เดี๋ยวเขาน้อยใจ ไม่พูดถึงเขาเนี่ย ถ่ายเขาหน่อยถ่ายเขาหน่อย ผู้ชายแว่นกันแดด นี่ไงเออดูดิเห็นไหม อ่ะทุกคนค่ะก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มหล่อหน่อยนะ คะ
The Man Thailand บึงกาฬ
บึงกาฬอุ้ย ผู้ชายมาพร้อมกับตำนานพญานาค อุ้ยหน้าตาดีนะเนี่ยน่าจะเป็นลูกครึ่งนะคะทุกคนค่ะ อ่า อ่ะ อ่ะคนนี้เมื่อกี้ที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะคะ ได้ไหมดูดิ อ่ะทุกคนชอบไหมถ้าชอบกดไลค์ค่ะ สิบสิบสิบค่ะ
The Man Thailand บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ นี่ไงเออเป็นคอนเซปต์ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงเห็นไหม คอนเซปต์คอนเซปต์แบบ อันนี้เขาเป็นสไตล์แบบ beach เฮ้ยทุกคนจังหวัดเนี้ย ทุกคนคือดีมากเลยอ่ะดูดิ เฮ้ย นี่ไงเอาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะเฮ้ยนี่ไง เวลาเป็นนายแบบหน้าต้องบึ้งบึ้งใช่ไหม อ่ะก็ดูไปก่อนละกัน นี่ไงเห็นไหม
The Man ปทุมธานี
เฮ้ย ทุกคนปทุมธานีมาแล้วปทุมธานีมาแล้วหน้าดีมากเลยดีทุกคนเลยนี่เชียร์ทุกคนเลย อ่านี่ไงปทุมนะคะ เดี๋ยวเขาจะเดินมาหาเราตรงนี้เดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นกันเลยนะคะ นี่ไง อ่าคนนี้คนนี้เมื่อกี้ จังหวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ ก็ดูไปแล้วกันอ่ะ ชอบกดไลค์นะคะชอบกดไลค์นะคะ
The Man Thailand ประจวบคีรีขันธ์
อ๋อประจวบ ประจวบนะคะ จริงๆอยากรู้จักว่าเขาเป็นใครนะคะสามารถไปดูในแฟนเพจ The Man Thailand ได้เลยค่ะ ค่ะ อุ้ยคนนี้ดูใกล้ๆยิ่งหล่ออ่ะ อุ้ยงานใกล้ดีมาก งานใกล้ดีมากดูดิ หล่อเลย จะเก๊กไปไหนนะเอออ่ะเดินมาเดินมาเห็นไหม
The Man Thailand ปัตตานี
ปัตตานี โอ้ย ถ้าคนไหนดิฉันกรี๊ดดังแล้วฉันเชียร์คนนั้นนะคะ เออมาแล้วมาแล้วดูแฟน ดูแฟนคลับด้วยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเออดีปัตตานีปัตตานี อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม เขาเรียกว่า performance performance ด
The Man Thailand พระนครศรีอยุธยา
ี อ่ะเดี๋ยวเราเราดูปัตตานี อุ้ยแปลว่าจังหวัดไหนฉันจำได้ว่าจังหวัดนั้นต้องปังปุริเย่ค่ะ อันนี้พระนครศรีอุ้ยจังหวัดอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ แม่มึ นี่ปัตตานีปัตตานีมาแล้วทุกคนค่ะ ปัตตานีมาแล้วค่ะอ่ะดูเลย ปัตตานี ปัตตานีเออไม่มองเรา เลย
The Man Thailand พังงา
เออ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  อุ้ยจังหวัดนี้ดีมากเลยอ่ะ หล่อมากเลย น่ารักจังเออ นี่เราเชียร์ตาม เอฟ ซี นะปัตตานี เออไม่จิกกล้องเราเลยอ่ะปัตตานีเนี่ย โอ้โหพี่คะ อยุธยา อันนี้จังหวัดอะไรอ่ะ อันนี้จังหวัดอะไร
พัทลุง
พัทลุงอุ้ย ผู้ชายมีรอยสักด้วย พัทลุงคือดีอ่ะ ไลฟ์สดเหรอ ไม่ ถ่ายคลิปแล้วลงเลยเดี๋ยวอ่ะเออ เฮ้ยจากคนนี้ดีคนนี้ดี คนนี้ดี สวัสดีค่ะคุณค่ะอุ้ยหล่อจังเลยอุ้ยมีมีดัดฟันด้วยน่ารัก เออ
The Man Thailand พิษณุโลก
อุ้ยพิษณุโลกสเปคผู้ชายในฝัน อุ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอ้ เออ นี่ พัทลุงใช่ไหม เออเขามองกล้องเราด้วย เพชรบุรี
เกาหลีมากเลยโอป้าเลยนะเนี่ย
เพชรบุรีเหมือนดาราช่องสามเลยอ่ะมาวินน่ะ
ข่าวมาก
เหมือนมาวินไหม อ่าคนนี้คนนี้จังหวัดอะไรแล้วนะ เออช่วยจำหน่อยแล้วกันนะเออ นี่ถ้าเป็นฉันนะจะกลิ้งลงไปในน้ำให้กางเกงมันเปียกอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นความเซ็กซี่ สวัสดีค่ะ โอ้ยนี่เราชอบกองเชียร์เซตนี้มากเลยอ่ะเห็นไหม ทุกคนค่ะ อ่ะ
The Man Thailand เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ นี่เราจะแหกปากแล้วเราจะพากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะทุกคนค่ะถ้าทุกคนแบบว่าสนุกไปกับเราเราก็จะสนุกไปกับทุกคนนะคะ นี่ไง คนนี้ขาวมากเลยอ่ะ เออนี่ไง ใครชอบแนวแบบขาวๆตี๋ๆนี่ อุ้ยคนนี้ จังหวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ
The Man Thailand แพร่
แพร่แพร่แพร่ แพร่น่ารักนะ แพร่น่ารักเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน บ๊ายบายค่ะ อุ้ยมีรักยิ้มด้วยอ่ะดูสิบ๊ายบาย <laughs> นี่ไงเห็นไหม เอ้ยอ่ะ ขอจับผีเสื้อหน่อยสิ
The Man Thailand ภูเก็ต
ภูเก็ตอุ้ยภูเก็ตมาแล้วค่ะ นี่ไงภูเก็ตนะคะ อ่าดูไว้ดูไว้ดูไว้ภูเก็ตนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่ามีหลายจังหวัดอ๋อจังหวัดนี้ เมื่อกี้ไงที่เราแซวเขาอยู่เมื่อกี้อ่ะ อืมอ่ะ นี่
The Man Thailand มหาสารคาม
อ้าวหล่อมากเลยเสียงดังไปปะ มาสารคามหล่อมากเลยอ่ะนี่อุ้ย เขาเป็นใครเนาะเขามาจากไหน ขอถ่ายแต่มหาสารคามก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงคนนี้ค่อยดูนะคะทุกคนไปดูมหาสารคามก่อนเออนี่ไง อุ้ยมีสร้อยบนคอด้วย
The Man Thailand มุกดาหาร
อ่ะทุกคนนี่ค่ะ อุ้ยมุกดาหาร นี่ไง นี่อุ้ยชุดได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไม่แซวเราจะไม่แซวเขาเดี๋ยวเราจะรอมหาสารคามก่อน นี่แป๊บนึงค่ะ อุ้ยมีคนแอบถ่ายแล้วด้วย อุ้ยหน้าตาดี เออดูสิ
The Man Thailand แม่ฮ่องสอน
อ่ามหาสารคามนะคะ หล่อจังเลยอ่ะยิ้มน่ารักมากเลย อุ้ย นี่ไง อ่าอ่าอ่านี่จังหวัดเมื่อกี้นี่จังหวัดเมื่อกี้ ลงน้ำเลยนี่ไงอุ้ย มาสารคามน่ารักจังเลยมองกล้องหน่อยค่ะ
The Man Thailand ยะลา
ยะอุ้ยยะลายะลาได้ไหมยะลาได้ไหมทุกคนค่ะ นี่จะบอกว่าเราถ่ายมีครบทุกคนนะถ้าอยากดูนะคะไปติดตาม ในแฟนเพจ The Man Thailand นะคะ เอออ่ะ นี่ไงเห็นไหม อ่ะถ้าใครอุ้ยดูสิ เราชอบชุดคนนี้มากเลยอ่ะ เฮ้ยคนนี้หล่อคน นี้หล่อ
The Man Thailand ระนอง
แล้วน้องหน้าเหมือนดิ แล้วน้องยังเด็กแล้วน้องดูยังเด็กอยู่ ค่ะ อือหือ อ่านี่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  ใช่ไงก็บอกแล้วไงชุดไง ใช่ไหม อ่ะอ่ะมาต่อกันนะคะอุ้ย จังหวัดอะไรแล้วว่าลืมแล้ว สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีอุ้ย
The Man Thailand หนองคาย
ผู้ชายมีรอยสักเซ็กซี่มากเลย หนองคายนะคะ อุ้ยเสียงกรีดดังอยู่ หนองคายมาแล้วค่ะ อ่ะ นี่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 อุ้ยกางเกงเหลืองเลิศสุด แล้วเสียงดังไปปะ สุราษฎร์ธานีมาแล้วนี่ไงโอ้ยคนนี้หน้าตาดี สวัสดีค่ะคุณขา มองกล้องหน่อยเอ้ย
The Man Thailand หนองบัวลำพู
อุ้ยสีเขียวเลิศ หนองบัวลำพู นี่ เออ เออ ถอดเลยลงน้ำเลย <laughs> นี่ไง อ่ะ เราพาไปเจอกับผู้เข้าประกวดนะคะ ไปเจอหลังเวทีดีกว่า อ่า อุ้ยดูหุ่นดิ
The Man Thailand
นี่ ทุกคนค่ะ ดูหุ่นค่ะ เห็นไหม อ่างทอง อ้าว เสื้อไม่ถอด ถอด เออ เล่นสงกรานต์ อุ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่าทุกคนค่ะ <laughs> นี่ อุ้ยดูดิ เห็นไหม คนนี้ได้ โอ้ คนนี้ได้เลย จังหวัดอะไรเราไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มองกล้องหน่อย ค่ะ
The Man Thailand อุดรธานี
อุดรมาแล้ว อุดรมาแล้ว อุ้ย เพิ่งจบจากเพาะช่างนะคะ เออ อุดรนะคะ ทุกคนค่ะ รักใครเบอร์ไหนเชียร์ได้เลยนะคะ นี่กำลังจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ เฮ้ยเราก็แซวเขาไป นี่ไงเห็นไหม นี่ ที่เขาอาจจะซ่อนรูปก็ได้ อุ้ยดูทุกคนจับตาดูคนนี้ จับตาดูคนนี้
The Man Thailand อุทัยธานี
อุทัยธานี อุ้ย อุทัยให้หนึ่งเลย อุทัยธานีหน้าตาดีมากเลยอ่ะ นี่เนี่ยเอานี่ไง เมื่อกี้เราแซวเขาว่าเป็นนักเรียนนายร้อย นี่ อุ้ย ได้มากเลยอ่ะ เขาเป็นคอนเซปต์เวทีเหรอว่าห้ามยิ้ม
The Man Thailand อุบลราชธานี
อุ้ยอุบลได้เลยอุบล อ้าวกรีดก็ได้ใครไม่กรีดเออ อุบลหล่อจัง ขอตังค์ยี่สิบอะไรเงี้ย <laughs> เอออุ้ยเดี๋ยวมาดูคนนี้นะคนนี้เห็นไหม เอาเหรอ อ่า คนนี้เชียร์นะคะ อุ้ยเรายิ้มกินใจ เขาเขินเขาเขิน อุ้ยคนนี้มาแล้วค่ะ คนนี้มาแล้วค่ะ
และ The Man Thailand อำนาจเจริ
กรีดค่ะกรีดกรีด อัมดาจะเลย
ญ
อุ้ย หล่อมากเลย อุ้ยคนนี้คนนี้หล่อจริง คนนี้หล่อจริง ต้องมงนะคะ อุ้ยหล่อจังเลย ยิ้มกับกล้องหน่อยค่ะอุ้ย เอาแล้วไง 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 แป๊บนึงเดี๋ยวเรารอเขามาก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อุ้ยดูหุ่นดูหุ่นด้วย อุ้ยหุ่นให้สิบหน้าให้สิบรอยยิ้มให้ร้อยเลยค่ะ อุ้ยเออ เสียเขาไป เออ เด็กวิศวะนะคะ นี่ไงคนนี้ไงคนนี้ อืม อ่าดูใกล้ๆเมื่อกี้ที่เขากรี๊ดกันนะคะ อำจังหวัดอะไรแล้วว่าลืมแล้วว่า อำนาจเจริญ I love you นี่ไงเอ้ย รักทุกคนค่ะ เดี๋ยวทุกคนดูหุ่นเขานะคะ อ่ะ ดูดูดู อ่า มาแล้วมาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ รักเขาเชียร์เขาด้วยนะคะ ที่รัก ที่รักเอ้ย นี่ไงเห็นไหม ทุกคนค่ะก็ถือว่าวันนี้เวที The Man Thailand ก็สร้างความสนุกสนาน เดี๋ยวเขาจะมี finale แล้วนะคะอ่านี่ไงอ่ะ จับตามองเลยนะคะ ชอบใครเบอร์ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดใกล้ๆมาแล้วค่ะ อ้าว อ้าวอ่ะ รักใครคนไหนก็เชียร์เลยนะคะ นี่ไง อ่ะค่ะ หล่อมากเลย อ่านะคะ สามีแห่งชาติแล้วนะคะ อ่า ดูไว้นะคะ เออ เฮ้ยคนนี้ได้ คนนี้ได้ ยิ้มหน่อยค่ะ น่ารักมากเลย นี่ไง อ่า นี่ไง อ่า อุ้ยตายแล้ว ผู้ชายอยู่ตรงหน้าเขินนะ ผู้ชายอยู่ตรงหน้านะคะ ทุกคนค่ะ เฮ้ยคนนี้อะเราเพิ่งเห็นเขา เขาแบ่งฝั่งอ่ะเราอยู่ใกล้ผู้ชายนะคะ แล้วควรถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยได้ไหมคะ จะทำภาพปก ถ่ายรวมๆเลยค่ะ อ่าทุกคนค่ะ ใครเชียร์เบอร์ไหนก็ดูเอานะคะ อุ้ยคนนี้ได้มากเลยอ่ะดูสิ อ่าเชียร์เลยค่ะ อ่าอ่าถ่ายภาพปก ถ่ายภาพปกลงหน่อยเดี๋ยวภาพปก YouTube จะแบนเราไหมเนี่ย เฮ้ยคนนี้ได้อ่ะ มองกล้องแล้วหน่อย เอ้ยเห็นไหมอ่าเชียร์ทุกคนนะคะ อะไรล่ะ <laughs> อุ้ยเจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มหล่อทั้ง
หนุ่มหล่อทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ The Man Thailand นะคะ เราชอบคนนี้อ่ะ ดูดีเห็นไหม อ่า อ่าเขาพูดภาษาอังกฤษนะ อ่า ดูไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ อ่าดูเลยค่ะ อ่า ไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้ว โอ้ยคนนี้อ่ะ อ่า ฝากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มๆด้วยนะคะ นี่ไงคนนี้ไงคนนี้ไงมาแล้วไง คุณน้องดัดฟันอุ้ย น่ารักอ่ะน่ารัก เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับพวกเขากันนะคะ นี่ไง อ่า ทุกคนค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับพวกเขากันนะคะ นี่อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักเอ้ย เราชื่อโบ <laughs> นี่อ่ะ นี่นะคะ อ่า นี่ค่ะ เราปิดไลฟ์แบบสวยๆนะคะ